แม่ไดโนเสาร์กำลังอยู่กับลูกไดโนเสาร์สองต่อสองเลยอะ
ลูกเรียนสั่งไปแล้ว
อุ้ย อุ้ยสงสารลูกไดโนเสาร์อะท่านดูสิแม่ไดโนเสาร์มันตามหาลูกมันใหญ่แล้วอะ
เอ้ย
มันชอบตามล่าไดโนเสาร์อะ เฮ้ยอุ้ยไหลกาด้วยเฮ้ยเหมือนมีเลเซอร์มันจัดการไดโนเสาร์แล้วอะไดโนเสาร์ระวังตัวด้วยนะไดโนเสาร์ เฮ้ยออปติมัสพรามใช้พลังของตัวเองแล้วจัดการเฮ้ยมันมีพรรคพวกมาอีกอะพี่ไซเรนเฮดหัวปืนกลมันต่อสู้เลยอะออปติมัสพรามจะไม่ไหวแล้วอะพลังมันสองตัวแย่แล้วโอ้ยเหมือนคุณฮักพยายามปลุกออปติมัสพรามให้ลุกขึ้นมานั่นเนี่ยไงออปติมัสพรามลุกขึ้นมาแล้วนั่นไงโอ้โหคุณฮักสุดยอดจัดการมันเลยออปติมัสพรามอย่างนั้นแหละ
Tun Viva Group แม่ติ๊กน้องทันทัน กับความสนุกสนานความบันเทิงแบบน่ารักสดใส ตามจินตนาการของเด็กๆ ฝากรับชมและกดติดตามพวกเราด้วยนะคะ
แม่ลูกเรียนสอนน่ารัก
เฮ้ยจริงด้วยมันมีทั้งแม่ทั้งลูกเลยอะเฮ้ยโอ้โหนี่มันจูราสสิกพาร์คหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ย
แม่ใส่เฮดมาเป็นรถเลย
โอ้ยมันขึ้นรถมาเป็นขบวนเลยอะเฮ้ยแย่แล้วอย่าบอกนะว่ามันจะไปจับตัวลูกไดโนเสาร์อะเฮ้ย นั่นไงต้องเป็นแผนของมันแน่เลยอะแม่ไดโนเสาร์กำลังอยู่กับลูกไดโนเสาร์สองต่อสองเลยอะ เอ้าแล้วแม่ไดโนเสาร์ไปไหนทำไมเหลือลูกตัวเดียวแล้วเนี่ย
ลูกเรียนสั่งไปแล้ว
อุ้ยอุ้ยสงสารลูกไดโนเสาร์อะดูดิขึ้นรถไปแล้วอะทำไงดีอะไปหาตัวช่วยเร็วไปเอาปืนไปเอาปืนมาล่าไซเรนเฮดเร็ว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  เฮ้ยท่านดูสิแม่ไดโนเสาร์มันตามหาลูกมันใหญ่แล้วอะ
เอ้ย
เฮ้ยมันคงจะรู้ว่าลูกมันหายไปอะดูสิเฮ้ยน่าสงสารนะ
เอ้ ยน่าสงสารจริง
อุ้ยอุ้ยทันไม่ได้ไม่ได้ไซเรนหัวปืนยิงเราแอบก่อนแอบก่อนอุ้ยอุ้ยไซเรนหัวปืนยิงเราทุกคนอุ้ยอุ้ยแอบก่อนแอบก่อน
โอ้โหมันทำเป็นขบวนการเลยอะท่านมันให้ไซเรนเฮดหัวปืนมาดักเราแล้วก็มันจะได้ให้พวกของมันขนไดโนเสาร์ไปได้สำเร็จแน่นอนเลยเนี่ย เฮ้ยสงสารลูกไดโนเสาร์อ่ะเฮ้ยทำไงดี
แม่กูมาช่วยเราอีกแล้ว
อุ้ยสุดยอดเลยโกโกวายักษ์ใจดีที่สุดเลยอ่ะ อุ้ยโกโกวายักษ์พาลูกไดโนเสาร์ไปส่งให้แม่มันแล้วว่ะเย้ สุดยอดเลยฝากทุกคนกดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องทันทันกับแม่ติ๊กได้ทำคลิปสนุกๆต่อไปด้วยนะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ทุกคนช่วงนี้นะไซเรนเฮดมันชอบออกอาละวาดอะทุกคน
ใช่แม่
แบบว่าไดโนเสาร์นะต้องคอยระมัดระวังตัวนะเผลอไม่ได้นะพวกไซเรนเฮดอะ
ใช่แม่
มันชอบตามล่าไดโนเสาร์อะ มันชอบกินไดโนเสาร์ด้วยนะ
กินไดโนเสาร์กินลูก
อุ้ย ไซเรนเฮดหัวตุ๊กแกนะ น่ากลัวที่สุดแล้วอะทัน
ใช่แม่
เฮ้ยอย่าบอกนะว่ามันมาตามล่าไดโนเสาร์จริงๆอะ
ใช่แม่
พวกไซเรนเฮดอะหลายกาจมากเลยอะ นั่นมันไซเรนเฮดหัวปืนกลนี่นาอุ้ยโอ้ยดูเสียงของมันสิอุ้ยคำรามน่ากลัวไดโนเสาร์วิ่งหนีกันใหญ่เลยอะว่าพวกไดโนเสาร์แตกตื่นอยู่ไม่ได้แล้วพวกเรา อพยพหนีกันเถอะดูสิไดโนเสาร์หนีกันแล้วว่ะเฮ้ยโอ้ยหลายกาจด้วย เฮ้ยเหมือนมีเลเซอร์มันจัดการไดโนเสาร์แล้วว่ะไดโนเสาร์ระวังตัวด้วยนะไดโนเสาร์ไดโนเสาร์รีบหนีแล้ว เร็วรีบวิ่งกันโอ้ยไดโนเสาร์แย่แล้วอ่ะเฮ้ยไดโนเสาร์ นี่ไงไซเรนเฮดหัวปืนกลอุ้ยดูแสงของมันสิยิงไดโนเสาร์อุ้ยไทรเซอราทอปส์อุ้ยหลายตัวเลยอะทำยังไงดีอะพวกไดโนเสาร์จะไปอยู่ไหนเนี่ยทันจะมีที่หลบไซเรนเฮดไหมเนี่ยโอ้ยแย่แล้วแย่แล้วลูกทีเร็กซ์ด้วยทำยังไงดีอุ้ยพวกไดโนเสาร์อย่าเหยียบกันนะค่อยๆวิ่งค่อยๆวิ่งไดโนเสาร์ ยท่านออปติมัสพามอย่างเท่อุ้ยไซเรนเฮดหัวปืนกลมันต่อสู้เลยอะออปติมัสพามจะสู้ไหวไหมเนี่ยสู้เขานะอดทนออปติมัสพามพลังของไซเรนเฮดมันร้ายกาจมากเลยอะท่านอืมเฮ้ยออปติมัสพามใช้พลังของตัวเองแล้วจัดการเฮ้ยมันมีพรรคพวกมาอีกอะนั่นน่ะ จัดการมันออปติมัสพามสู้สู้เต็มที่พลังสุดยอด หน่อยแน่พวกไซเรนเฮดเจอพลังออปติมัสพามเป็นไงล่ะอุ้ยสุดยอดไปเลยเฮ้ยอุ้ยเฮ้ยมันสู้อ่ะมันสู้อ่ะท่านดูสิออปติมัสพามจะไม่ไหวแล้วอ่ะพลังมันสองตัวแย่แล้วโอ้ยออปติมัสพามเฮ้ยทันนุ่นคุณฮักเย้ สุดยอดไปเลย เหมือนคุณฮักพยายามปลุกออปติมัสพามให้ลุกขึ้นมานั่นเนี่ย นี่นู่นไงออปติมัสพามลุกขึ้นมาแล้ว นั่นไงโอ้โหคุณฮักสุดยอดจัดการมันเลยออปติมัสพามอย่างนั้นแหละเสร็จแน่ นั่นไงนั่นไงออปติมัสพามนั่นแหละเย้สำเร็จ สุดยอดไปเลยออปติมัสพามสุดยอดไปเลยคุณฮักเก่งทั้งคู่เลยนะ โอ้ยดูสิดูสิออปติมัสพามแปลงร่างเป็นรถสุดยอดเลยอะทันเท่อะ โอโอเค ฝากทุกคนกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องทันทันกับแม่ติ๊กได้ทำคลิปสนุกสนุกต่อไปด้วยนะ อุ้ยไดโนเสาร์ร้องโอเค อย่าลืมกดติดตามนะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายอุ้ยไดโนเสาร์เหรอเนี่ยไดโนเสาร์จะออกมาอุ้ยมาแล้วมาแล้วยังไงยังไงมีไดโนเสาร์ด้วยทุกคนอุ้ยพันอะไรอะหน้าตาแปลกๆมีลูกด้วยอะโอ้